พี่น้องที่รัก เพื่อช่วยพี่น้องให้เข้าใจสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการบอกกับพวกเราในพระวรสารในวันนี้ ก็ขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟัง ก็นานมาแล้วก็มีสัตบุรุษคนหนึ่ง มาพบพระสังฆราชเป็นการส่วนตัว เพราะว่าไม่พอใจที่คุณพ่อเจ้าวัด อนุญาตให้สัตบุรุษยืนรับศีลมหาสนิทด้วยมือ แทนการคุกเข่าและก็รับด้วยปากอย่างที่เคยปฏิบัติกันมา สัตบุรุษคนนั้นก็บอกว่าการทำแบบนี้เป็นการปฏิเสธการประทับอยู่ของพระเยซูเจ้า ถ้าพวกเขารู้ว่าบุคคลที่พวกเขากำลังรับอยู่นั้นคือพระเยซูเจ้าจริงๆ พวกเขาจะต้องให้เกียรติพระองค์ด้วยการคุกเข่าและก็รับพระองค์ พระสังฆราชองค์นั้นไม่ตอบ แต่ก็ถามสัตบุรุษคนนั้นด้วยความอ่อนโยนว่า ลูกจะทำอย่างไร ถ้าพระเยซูเจ้าปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าลูกเวลานี้ เขาตอบอย่างไม่ลังเลใจว่า ผมจะคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ทันที ดีมากพระสังฆราชพูดอย่างใจเย็น แต่ถ้ามีประชาชนบางคนเข้าไปกอดพระองค์ด้วยความดีใจ และก็ด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ล่ะ ลูกคิดว่าบุคคลเหล่านั้น ไม่ให้ความเคารพต่อพระองค์ใช่ไหม สัตบุรุษคนนั้นเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง และก็เริ่มมองเห็นว่า เมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท สิ่งที่สำคัญมากกว่า ไม่ใช่การตระหนักถึงการประทับอยู่ของพระองค์ แต่เป็นความเชื่อ และก็ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรา กับพระองค์ต่างหาก ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระองค์สองรูปแบบ นั่นคือแบบเจ้านายกับผู้รับใช้ และก็แบบมิตรสหายกับมิตรสหาย แน่นอนในฐานะพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าเจ้านายของเรา และเราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ต้องได้รับความเคารพ และก็เชื่อฟังสูงสุดจากเรา เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบัญญัติแห่งความรัก แต่ถ้าจะถามว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูเจ้า ดีและถูกต้องไหม แบบนี้แหละ แบบเจ้านายกับผู้รับใช้ คำตอบก็คือดีและก็ถูกต้อง อย่างไรก็ตามถ้าเราถามต่อไปอีกว่าความสัมพันธ์แบบนี้อย่างเดียวเพียงพอ และก็ดีที่สุดแล้วหรือยัง พ่อคิดว่าคำตอบก็คือ ไม่เพียงพอ และก็ไม่ใช่รูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด อย่างที่พระเยซูเจ้าทรงปรารถนาให้เป็น ถ้าเราฟังพระพระวรสารในวันนี้อย่างตั้งใจ เราจะพบทันทีว่า พระเยซูเจ้าของเราทรงพอพระทัย ที่จะให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ ในฐานะมิตรสหายกับมิตรสหายมากกว่าในฐานะเจ้านายกับผู้รับใช้ เมื่อพระองค์ตรัสว่า เราไม่เรียกท่านว่าเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป เพราะผู้รับใช้ไม่รู้ไม่รู้ว่านายของตนทำอะไร เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราแจ้งให้ท่านรู้ทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่า พระองค์ จะไม่ทรงเรียกศิษย์ของพระองค์ว่าผู้รับใช้อีกต่อไป สิ่งนี้ดูเหมือนจะชี้ให้เราเห็นว่าก่อนหน้านี้พระองค์ทรงเรียกพวกเขาอย่างนั้นจริงๆ คำถามก็คือว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ พอคิดว่าคำตอบที่เป็นไปได้ประการหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นกระบวนการต่อเนื่อง เป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องพัฒนาขึ้นเป็น ขั้นๆ โดยเริ่มด้วยความสัมพันธ์แบบเจ้านายกับผู้รับใช้ เมื่อเรายังมีความเชื่อไม่ลึกซึ้งหรือว่าเมื่อเราเพิ่งรู้จักพระเยซูเจ้า แต่ต่อมาเมื่อเรารู้จักพระเยซูเจ้าดีขึ้น ความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์แน่นแฟ้นและก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์แบบเจ้านายกับผู้รับใช้ จะเปลี่ยนไปเป็นแบบมิตรสหายกับมิตรสหาย ซึ่งเป็นแบบกันเองและก็เป็นแบบไม่ใช่เป็นทางการเท่าใดนัก ด้วยเหตุนี้ พระเยซูเจ้าไม่อยากจะให้พวกเรายึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ แบบเจ้านายกับผู้รับใช้ตลอดเวลา ราวกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเดียวที่เราต้องมีกับพระองค์ แต่เราควรที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เข้าสู่ระดับมิตรสหายกับมิตรสหาย ก็ในพระวรสารในวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์เชื้อเชิญเราแต่ละคนให้ก้าวผ่านความสัมพันธ์แบบเจ้านายกับผู้รับใช้ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบก็อาจจะเป็นในระดับเด็กๆ เพื่อที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์ระดับผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นแบบความสัมพันธ์แบบมิตรสหายกับมิตรสหาย แล้วก็ถ้าเราสามารถทำได้ ความรู้สึกแบบนี้จะเปลี่ยนวิถีทางในการอธิษฐานภาวนา และก็การดำเนินชีวิตของเรา เราจะเริ่มอธิษฐานภาวนาดีขึ้น สามารถกล้าพูดกับพระเยซูเจ้าแบบตรงๆมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพระเยซูเจ้าพระองค์เองพระองค์ก็ตรัสอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันว่า ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในเรา และวาจาของเราดำรงอยู่ในท่าน ท่านอยากได้สิ่งใด ก็จงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ ถ้าชีวิตความสัมพันธ์ของพวกเราแน่นแฟ้นกับพระเยซูเจ้ามากยิ่งขึ้น เราดำรงอยู่ในพระองค์ เราจะขอสิ่งใดจากพระองค์ เราก็จะได้รับ และก็ยิ่งกว่านั้น เราจะสามารถสัมผัสสันติสุขในจิตใจและก็ความยินดีในชีวิตของพวกเรามากยิ่งขึ้นอีกด้วย บางคนอาจจะคัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วย อาจจะบอกว่าความสัมพันธ์แบบมิตรสหายกับพระเยซูเจ้า เราถือว่าพระเยซูเจ้าเป็นมิตรสหายของพวกเรา อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก แน่นอนถ้าพูดกันตามสถานภาพและก็ความเป็นจริง ก็คิดว่าไม่มีใครในโลกนี้เป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นมิตรสหายกับพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้าพระองค์ก็เข้าใจเรื่องนี้ดี และพระองค์ก็ทรงเตือนพวกเราเช่นเดียวกันว่า มิใช่ท่านทั้งหลายได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่าน มอบภารกิจให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่ เพื่อว่าท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระบิดาจะประทานแก่ท่าน เพราะคิดว่าถ้าพระเยซูเจ้าของเราทรงพอพระทัยเลือกเรา แม้ว่าเราไม่เหมาะสม และก็ทรงรักเรา และก็ยอมรับเราอย่างที่เราเป็น เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ และก็เป็นคนบาปเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะหมกมุ่นหรือว่าเพ่งมองอยู่เฉพาะอยู่เฉพาะความบกพร่องของตนเองมากเกินไป แล้วก็ต้องตั้งคำถามว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นใคร พระองค์จึงทรงรักข้าพเจ้าถึงเพียงนี้ แต่เราควรที่จะมองไปที่พระเยซูเจ้า และก็ถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ใด จึงทรงรักข้าพเจ้าถึงเพียงนี้ พี่น้องที่รัก เราสามารถรู้ความแตกต่างระหว่างการขาดความเคารพ และก็ความสนิทสนมที่ออกมาจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของเรากับพระเยซูเจ้าได้อย่างไร เพราะคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะแยกแยะความแตกต่างได้ก็คือการปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเยซูเจ้า แน่นอนพระเจ้าทรงรักและก็ทรงยอมรับเราอย่างที่เราเป็น แต่พระองค์ก็ทรงรักเรามากเกินกว่าที่จะปล่อยเราไว้อย่างที่เราเป็น เรารักลูกๆของเราอย่างที่พวกเขาเป็นก็จริง แต่เราก็ปรารถนาที่จะให้พวกเขาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าทรงคาดหวังให้เราแต่ละคนเนี่ยเติบโตในความรักของพระองค์ มิตรภาพและก็ความคุ้นเคยที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา ไม่ควรเป็นข้ออ้างหรือว่าข้อแก้ตัวให้เราทำผิด เหมือนที่พระเจ้าทรงแสดงความรักของพระองค์ต่อเรา ด้วยการส่งพระบุตรแต่เพียงพระองค์เดียวของพระองค์ลงมาเพื่อสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรา เราแต่ละคนก็ต้องตอบสนองความรักของพระองค์ด้วยการรักเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบข้างเราเหมือนที่พระเป็นเจ้าทรงรักเราเช่นเดียวกัน เพราะคิดว่าด้วยการทำแบบนี้แหละ เราจึงจะสามารถรู้ว่าเราเป็นมิตรสหายที่แท้จริงของพระเยซูเจ้า เพราะว่าพระเยซูเจ้าพระองค์เองก็ทรงบอกเราอย่างชัดเจนว่าท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา ถ้าท่านทำตามคำสั่งของ ถ้าถ้าท่านทำตามทำตามที่เราสั่งท่าน สิ่งที่พระเยซูเจ้าสั่งพวกเราก็คือให้พวกเรารักซึ่งกันและกันนั่นเอง ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน